เมื่อไหร่ค่าไฟจะถูก จริงค่าไฟประเทศนี้มันไม่ควรแพง นะครับ ค่าไฟประเทศนี้ไม่ควรแพง น้ำมันประเทศนี้ก็ไม่ควรแพง แต่ที่มันแพงก็เพราะนักการเมือง นะครับนี่แหละก็เป็นบทเรียนให้คนไทยได้รู้ว่าคนไทยต้องสนใจการเมือง เพราะการเมืองมันคือทุกอย่าง นะครับตั้งแต่คุณ ปฏิสนธิเลยดีกว่านะ ก็มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต นะครับคุณจะถูก กำจัดออกหรือคุณจะอยู่ นะครับก็อยู่ที่กฎหมายถ้ากฎหมายอนุญาตทำแท้งเสรีก็คือโอกาสที่คุณปฏิสนธิแล้วคุณจะไม่ได้เกิดสูงด้วย ใช่ไหมแต่ว่ากฎหมายเลยห้ามทำแท้งนะ ดังนั้นหลายคนพอได้มีโอกาสได้ปฏิสนธิในกฎหมายคุ้มครองคุณตั้งแต่คุณเจาะไข่เข้าไปได้เลยนะใช่ไหมดังนั้นบอกไงว่ากฎหมายเนี่ยมันสำคัญมาก ทุกอย่างนี่ล้วนเกิดขึ้นจากการเมือง นะคุณมีลูกจะไปโรงเรียน จะได้เรียนฟรีไม่ได้เรียนฟรีก็อยู่ที่การเมือง นะครับ แล้วในการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกอย่างชีวิต แต่วันนี้คนไทยส่วนใหญ่ไม่สนใจการเมือง และชอบคิดว่านักการเมืองคือเทพเจ้า ทั้งนี้นักการเมืองประเทศนี้มันคือซาตาน มันคือปีศาจ นะประเทศเราเนี่ยควรจะเจริญมากเลยนะ แต่พอดีคนไทยเป็นสายพันธุ์ที่อดทนนะ ทำหัวข้อนะว่าคนไทยนี่เป็นคนที่ ทนได้ทุกเรื่องอีกนะ แต่ไม่เข้าทำไมไม่อดทนในการใช้ชีวิตหรือทำมาหากิน ทำไมไม่ใช้ความอดทนนั้น เป็นแรงบันดาลใจในการที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะแต่กลับไปทนในเรื่องที่ไม่ควรจะทน ยอมทนให้เขาโกงชาติโกงบ้านเมืองกดขี่ข่มเหงเรานะ ทนได้นะแต่กลับไม่ทนในการทำมาหากิน ไม่ทนในการเรียนรู้ ไม่ทนกับการเปลี่ยนแปลง นะ แต่เลือกที่จะ ชอบมาคิดว่าตัวเองอยู่เฉยๆสบายความจริงไม่ได้สบายนะ ถูกเขาปล้นชาติทุกวันทุกวันชาวไร่ชาวนาคิดว่า เป็นชาวนาก็สบายดีอยู่แล้วลำบากก็คือขายข้าวไม่ได้ นั่นคือกลับไปเรื่องที่จะทนแต่ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใช่ไหม ทนที่เขาโกงชาติทุกวันทุกวัน แล้วก็ทนรอนะ รอว่าประเทศนี้เมื่อไหร่จะเจริญเมื่อไหร่ฉันจะรวย แทนที่จะ เอาเวลาเหล่านั้นมาลุย ผมไม่คนที่ไม่เคยรอจังหวะชีวิตเท่าไหร่นะ ถ้ามีจังหวะก็ลุยเลยนะ แล้วก็ทำมันทุกวันนั่นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องรอเรื่องผานาทีด้วย ตั้งแต่ดูคุณมาร์คมาสนใจการเมืองขึ้นเยอะเลยต้องสนดิครับ ไม่สนใจการเมืองได้ไง นะครับประเทศนี้เป็นของเรา ถ้าเราไม่สนใจการเมืองเราจะถูกปกครองโดยโจร หรืออาจจะถูกปกครองโดยคนที่โง่กว่าเรา แต่เพราะเราไม่สนใจ เราจึงปล่อยให้คนเหล่านี้เข้าไปมีอำนาจ และท้ายสุดพวกเราเนี่ยคือต้องมารับกรรม การอยู่ภายใต้การปกครองคนโง่เนี่ย คุณก็ดูเดี๋ยวประเทศเรามันควรจะเจริญนะแต่มันก็ไม่เจริญนะมันเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ฝนตก มีป่าไม้ไม่มีทะเลทรายไม่มีภัยธรรมชาติ แต่เรากลับเป็นประเทศที่ยากแค้น ในบางประเทศนะ เขามีทะเลทราย แต่เบอร์เขาดันมีน้ำมัน เขาก็มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองได้ ทั้งที่เขาแห้งแล้งกันดาร นะครับเอาประเทศหนึ่งที่โอ้โหไม่มีดินแดนของตัวเองนะ ไปยึดดินแดนชาวบ้านเขานั่นคืออิสราเอลนะครับ ไอ้ตรงจุดที่ไปยึดก็เป็นจุดที่แห้งแล้งกันดารที่สุดซะด้วย นะดินแดนแห่งนั้นนะครับเคยเป็นที่ตั้งของประเทศอิสราเอล เพราะว่าความแห้งแล้งกันดาร ก็เลยต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน ย้ายไปเรื่อยๆนะคนยิวเป็นคนที่ฉลาด ย้ายไปอยู่ที่นู่นย้ายอยู่ที่นี่ก็สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ไปแสวงหาโอกาส นะครับแต่ความที่เป็นชนชาติยิวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไปอยู่กับใครก็ยังรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นยิวไว้ครับ ก็เลยแปลกแยกกับคนอื่น นะก็เลยไปกลายไปเป็นส่วนเกินที่อื่นเพราะว่าพวกมึงมามี เขาเรียกว่ามีวัฒนธรรมส่วนตนติดตัวมาเนี่ยแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แล้วเสือกมาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ในประเทศดินแดนคนอื่น แล้วก็ยังประกาศตนว่ากูคือยิวนะวันหนึ่งก็เลยกลายเป็นที่รังเกียจ นะเห็นไหมเพราะคนยิวเนี่ยอพยพจากจุดที่ปัจจุบันนี่นะครับ ดินแดนปัจจุบันนี่ครับ อพยพทิ้งถิ่นฐานไปเอง นะครับเพราะอะไรเพราะความแห้งแล้งกันดาร ก็เลยไปอยู่ในยุโรปบ้างไปใน กระจายไปหลายทุกหนแห่ง แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ฉลาด สร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวย แต่ก็ยังรักษาความเป็นยิวไว้ ก็เลยเข้ารวมเป็นชาติอื่นก็ไม่ค่อยได้ ก็จะไปเป็นแกะดำในฝูงนะครับทำตัวเป็นแกะดำตลอดนะคนยิวเนี่ย แต่ฉลาด นะแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยสังคมโลกเริ่มรังเกียจชาวยิวเพราะอะไร เอาเปรียบ ฉลาดเกิน นะครับไม่เอาใครเอาแต่ยิว เห็นไหมแต่ไปอยู่ในประเทศเขาแทนที่จะกลมกลืนเขาไม่กลมกลืน กลับไปสร้างวัฒนธรรมตัวเองขึ้นมาในดินแดนของคนอื่น นะครับ วันหนึ่งก็ถูก ขับไล่ครับ ท้ายสุดวันหนึ่งนะก็จึงเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย ในเมื่อตัวเองมีความมั่งคั่งร่ำรวย เราควรจะมีประเทศของตัวเอง นะครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนครับก็เลยกลับที่เก่าเนี่ยนะครับ อ้างดื้อๆว่ากูเคยอยู่มาก่อน นะครับแล้วก็ยึดตรงนั้น แล้วก็ตั้งประเทศตรงนั้น นะครับ นะตอนแรกก็ไปน้อยๆ แล้วก็เริ่มสร้างวัฒนธรรมเป็นความเป็นยิว แล้วก็แผ่ขยายแล้วก็ยึดครองดินแดนนั้น ไอ้ดินแดนนี้เคยเป็นที่รกร้างว่างเปล่ามีคนเร่ร่อนอพยพเข้ามาอยู่ นั่นก็คือพวกอาหรับปาเลสไตน์พวกอะไรเนี้ยมาอยู่ที่นี่ก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบชนเผ่า ต่างคนต่างอยู่ต่างอะไรไปนะก็ล่อนเล่ไปเรื่อย นะครับแต่พอยิวอยากจะมีประเทศขึ้นมาซะบ้างนะครับ ก็มาเลือกที่ตรงนี้ แล้วก็อ้างว่าดินแดนนี้พระเจ้าประทานให้กู <laughs> ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ตั้งประเทศกันไปดื้อๆเลยแล้วก็ขับไล่ชนพื้นเมืองออกไป นี่แหละคือ เห็นไหม วันนี้ตรงยิวนี่ไม่มีอะไรเลยนะแต่เพียงแค่ต้องการจะมีประเทศด้วยมันสมอง ก็สามารถสร้างประเทศขึ้นมาได้แล้วกลายเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองมากด้วยความที่อะไรครับยากแค้น จึงจำเป็นต้องเอาชนะอุปสรรค อยู่ท่ามกลางชาติอาหรับ ใช่ไหมครับมาแย่งแผ่นดินเขา ดังนั้นก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กองทัพ เพื่อจะปกป้องตัวเองพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีความทันสมัยเราจะไม่ต้องพึ่งพาอาหารหรือก็พัฒนาอาหารขึ้นมาเองปลูกพื้นที่ในทะเลทรายนะทำเกษตรกรรมในทะเลทรายนะครับ เห็นไหม นี่เป็นเรื่องของสมองทั้งนั้นเลยนะ มนุษย์นี่เป็นคนที่ฉลาดที่สุด สามารถไปนู่น สามารถทำให้เหล็กลอยบนฟ้าได้ นะดวงดาวอยู่ห่างไกลแสนไกลนะมนุษย์ก็ยังดั้นด้นไปจนถึงได้ แม่มนุษย์เก่งมากเลยครับ แต่ก็มีมนุษย์บางคนก็โง่มากเหมือนกัน เชื่อว่าเทพเจ้ามีจริงทั้งที่ไม่เคยมีใครเจอเทพเจ้า ใช่ไหมวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องเลิกทนนะ วันนี้เราต้องช่วยกันสร้างชาติ ไม่ใช่รอใครมาสร้างชาติให้เรามันเป็นไปไม่ได้ นักการเมืองเข้ามาก็สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยตัวเองตลอดเวลา แต่คนไทยก็ยอมให้เขาโกง แต่ผมคนหนึ่งแล้วที่จะไม่ยอม ผมไปนั่งทบทวนตัวผมเองเนี่ย มาถึงจุดวันนี้ได้เนี่ยไม่เคยมีใครสนับสนุนผมเลยนะ ผมดิ้นด้นดิ้นรนด้วยตัวเองจนกระทั่งมีวันนี้ได้นะ ไม่เคยมีใครช่วยนะ นั่นจริงยังไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องเอาชีวิตไปแขวนไว้ที่ใคร นะครับ เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆ นะครับ ใช่ไหม แต่วันนี้มีชีวิตคนหลายคนที่ต้องเอาชีวิตไปแขวนคนอื่นผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าเพื่ออะไร แต่ทำไมจะต้องเอาชีวิตไปแขวนให้คนอื่น ถ้าใครยังคิดว่านักการเมืองจะทำให้คุณมีความอยู่ดีขึ้นนะชีวิตที่ดีขึ้นนะคุณคิดผิด เขาทำประเทศยิ่งเจริญนะ คุณจะยิ่งลำบาก เพราะเขาสร้างโอกาสให้กับหลายๆคน ดังนั้นใครที่มีเห็นโอกาสก็คว้าโอกาสนั้นไว้ ก็จะมั่งคั่งร่ำรวยแต่คนที่รอให้คนอื่นมาทำให้ตัวเองรวยนะ มันจะไม่มีทางรวย นะ มันจะไม่มีทางเลยที่จะรวย นะ เห็นไหมแล้วมันจะกลายเป็นช่องว่างมันจะยิ่งห่างไปเรื่อย นะครับ เพราะรัฐบาลสร้างโอกาสให้แต่คุณไม่คว้าให้คุณกลับนั่งมอง คนอื่นเขาก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยก็จะทิ้งห่างไปเรื่อยทิ้งคุณไว้ข้างหลัง เหมือนชาวนาไทยเกษตรกรไทยเนี่ย ไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเองนะ แต่ก็รอเดียวคือรัฐบาลจะทำให้ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ผมเด็กๆนะ ชาวนาเป็นชนเผ่าที่เรียกร้องมากที่สุดเลยรู้ไหม คุณว่าจริงไหมครับ เราต้อง พยายาม นะฮะพัฒนาตัวเองนะครับตั้งแต่ผมเด็กๆนะชาวนาเป็นเผ่าพันธุ์ที่โคตรยากจน แล้วก็เรียกร้องมาโดยตลอดครับ แต่หลายคนนะละทิ้งความเป็นชาวนาไปเนี่ยแม่งรวยหมด <laughs> เห็นไหม ชาวนามีนาแต่ก็ขายนา ยอมให้ลูกหลานขายนา ชาวนามีนา มีลูกหลายคนก็แบ่งนาตัวเองให้ลูกทุกคน ลูกก็ขายแดกเองครับ เห็นไหมพอขายกินเสร็จแล้วนี่ก็ไม่เหลือนา ก็ยิ่งลำบากไปกันใหญ่เลย ผมนี่บรรพบุรุษชาวนา ยืนยันได้ นะครับ ลูกหลานชาวนาเลยบรรพบุรุษผมนี่ชาวนาอยู่แล้วคนไทยทุกคนเนี่ยมีบรรพบุรุษเป็นชาวนา ยกเว้นพวกคนจีนที่มีเชื้อสายจีน นะครับแต่ผมไม่มีเชื้อสายไทย ดังนั้นผมยิ่งพูดได้ว่าผมมีบรรพบุรุษ ที่เป็นชาวนา แต่คนจีนนะครับ กับอพยพมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีใครมีที่ดินของตัวเองหรอกครับ มาเป็นกุลีมารับจ้างแบกหาม เก็บเนื้อเงินเก็บทองแล้วค่อยสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาแต่คนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินวันนี้ไม่มีที่ดินเป็นของคนไทย ขายแดกหมด ชาวนาที่บอกว่าบางทีแล้วก็ยังเรียกร้องเหมือนเดิม วันนี้ชาวนายังชื่นชมอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อคืนนะว่า ถ้าคิดว่าโครงการจำนำข้าวเป็นเรื่องที่ดีคุณก็คือศัตรูกับผม ถ้าคุณยังคิดว่าจะให้รัฐบาลมาประกันราคาให้คุณ หรือจะให้รัฐบาลมารับจำนำข้าวให้คุณคุณก็คือศัตรูกับผม เห็นไหม เพราะคุณเรียกร้องเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วก็ไม่รู้จะจบจากสิ้นนะไม่รู้ว่าเราจะต้องสนับสนุนชาวนาอีกนานเท่าไหร่ และชาวนาคนเหล่านี้ก็คือเลือกไอ้นักการเมืองพวกนี้เข้ามา นักการเมืองใหญ่แม้วเนี่ยก็ได้เข้ามาเพราะชาวนา ก็ด้วยนโยบายช่วยชาวนาแต่เอาเงินส่วนกลางมาเคนใส่ชาวนาเนี่ย แล้ววันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันพัฒนาชาติ นะไม่ใช่ไปเลือกไอ้นักการเมืองชั่วชาติคนเดิมๆกลับเข้ามา